สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับไมค์อีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะ อยู่ที่โรงแรมที่ประเทศ taiwan แล้วนะคะ ตอนนี้ก็กักตัววันที่ 2 แล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้มาจะมารีวิวว่าอาหารที่โรงแรมนะคะ มีอะไรบ้างคือเยอะมาก จริงๆเราไม่ได้เยอะขนาดนี้หรอกแต่ว่ามันมีอาหาร 2 มื้อที่เขามาเสิร์ฟแล้วนะคะ ตั้งแต่มื้อเช้าแล้วก็มื้อเที่ยง แต่ว่ามื้อเช้าไมค์ไม่ได้กินเพราะว่าไม่ตื่น นี่เดี๋ยวจะให้ดูอาหารเช้าก่อนนะคะ มีไข่แล้วก็มีแป้งแล้วก็มีชีสนะคะ อันนี้จะเป็นอาหารเช้าแบบ traditional taiwan เลยนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแซนด์วิชใช่ไหม
ใช่
นี่ค่ะแซนด์วิชดูหน้าตาข้างใน ก็จะมีไข่แล้วก็อะไร
ใช่แฮม
แฮม แฮมอยู่ข้างในนะคะ
อืม
ใหญ่มาก อันนี้ก็คืออาหารเช้าสองอย่างนะคะ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นน้ำซุปค่ะ มองไม่เห็น <laughs> เดี๋ยวหก ต่อไปก็จะเป็นอาหารมื้อหลักนะคะ What is this called?
便当
เปี้ยนตัน เฮ้ What is it?
蛋饼
蛋饼เปี้ยนตัน
อืม
อันนี้คือเปี้ยนตันนะคะ ก็คือตอนนี้กลืนน้ำลายแล้วหิว
อืม
ไปก่อน ชาอูหลงนะคะ
อืม
หวานไหม
ไม่หวาน
ไม่หวานเลย
No sugar
<laughs> no sugar เลยนะคะ ก็คือแบบว่าเป็นแบบกินเพื่อสุขภาพนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ทางเรา ทางเราจะต้องสั่งมาเองอ้ายร่วงนะคะ นั่นก็คือ ชานมไข่มุกจากร้าน 85 degree นะคะ ร้านนี้ก็คือ หาได้ทั่วไปในประเทศ taiwan ก็คือมีเยอะมากเลยใช่ไหมเบ้แล้วก็นี่ค่ะ ให้ทายว่าอะไรอยู่ข้างใน เค้กค่ะทุกคน 蛋糕ใช่ไหมคะ
ใช่
蛋糕นะคะเน่ทานของคาวเสร็จมันก็ต้องมีของหวาน อันนี้คือสั่งมาเองนะคะ สั่งจาก Food Panda Delivery นะคะ
อืม
น่ากินมาก ข้ามไปที่ของหวานเลยได้ไหม คือน้ำลายไม่ไหว ต้องรีบกินแล้วล่ะทุกคน กินแล้วนะ กินอะไรก่อนดี เริ่มที่อาหารเช้าเพราะว่าเราไม่ได้ตื่นมากินเราก็กินตอนนี้นะคะ คิดซะว่าเป็นอาหารเช้า นี่ นี่ มือสั่นทำไมก่อน หิว มันเย็นแล้วอ่ะ ชิมก่อน พี่บอกไม่อร่อยแต่ว่ามันก็โอเคนะ
If it's hot, it's okay. ใช่เหรอ
ง่ายเราจะมากินอันนี้กัน อันนี้อะไรนะ
อืม
How to call this one?
便当
เปี้ยนตันนะคะ
อืม
อันนี้อะไร
蛋饼
蛋饼
อืม
ลืม มาลองกินกัน ได้อยู่
ฮะ
ได้
ได้เหรอ
ทำไมอาจีบอกว่าไม่อร่อยทุกอย่างเลย มันเหมือนฮอตพอตที่เขาไปต้มให้เราแล้วอะ แล้วก็มากิน แบบพร้อมกิน แต่ว่าไม่มีข้าวเหรอ Don't have rice
Rice is below it.
จริงเหรอ
Really?
ทุกคนมันมีข้าวอยู่ข้างล่างนี่จะ
Take it out.
take it out
อืม
อ๋อไอ้บ้าเอ้ย how to
เอา It's 便当 if it's 便当 it will have rice for sure.
อ้าวเปี้ยนตันจะต้องมีข้าวด้วยนะคะทุกคนเปิดยังไงก้อนตรงนี้ใช่ไหม
อืม
โอเค โอ้ยความโง่ทุกค
<laughs> How can it be no rice?
น มันมีข้าวอยู่ข้างล่างก็ว่าทำไมกล่องมันใหญ่จังวะ นี่ค่ะข้าวจ้าเยอะมากจะต้องเป็น Taiwanese people เท่านั้นถึงจะรู้นะคะว่ามันมีข้าวอยู่ข้างล่าง หรือเปล่าหรือว่าแค่ไม้คนเดียวที่ไม่รู้ นี่ข้าวก็คือใช้ตะเกียบกินได้เลยนะคะ เม็ดข้าวมันจะอุ้ยมันจะใหญ่กว่า ข้าวไทยอะบอกไม่ถูกอะมันแบบสามารถคีบแบบนี้ได้เลยนะคะ อารมณ์แบบข้าวญี่ปุ่นนะคะ อ้าว อร่อยเหอะ บอกเป้ยบอกไม่อร่อย มันอร่อยค่ะทุกคน
อร่อยนะ อร่อย
ต่อไปนะคะเราก็มาลองชิมชาอูหลงกันดูนะคะแต่คิดว่าคงกินไม่หมดหรอกเพราะว่า ไม่น่าจะใช่แนวเพราะมันไม่มีน้ำตาล ร่างกายต้องการน้ำตาลนะคะเดี๋ยวจะชิมก่อนละกันให้รู้ว่ารสชาติเป็นยังไง ไม่หวานนะคะแต่ว่ามีความหอมจากใบชาอย่างนี้แอบดูน่ากลัวนิดนึงเนาะ ไม่มีน้ำตาล ไม่เอา กินชานมดีกว่า <laughs> มาทางเราดีกว่านะคะตรงนี้เลยชานม brown sugar จากร้าน 85 degree นะคะ ฟังเสียงนะคือแบบน้ำแข็งมีน้อยมากเพราะว่าที่ taiwan เขาไม่ค่อยใส่น้ำแข็งให้เยอะนะคะ ไม่เคยบอกให้อาชีนะสั่งแบบว่าขอเพิ่มน้ำแข็งได้ไหมพนักงานก็จะบอกฮะน้ำแข็งเหรอจริงเหรออะไรอย่างเงี้ยเว้ยเพราะว่าทางนี้เขาไม่ค่อยกินน้ำแข็งกันนะคะ เน้นแบบว่าให้น้ำแบบเยอะๆจุกๆไปเลยโอเคเดี๋ยวเรามาลองกินอันนี้กันดูนะคะว่าจะอร่อยไหมเหมือนจะละลายแล้วด้วย แก้วใหญ่มากเลย
อืม
อันนี้สั่งหวาน 75% ก็ยังรู้สึกว่ามันหวานอยู่นะ อันนี้ราคา55 บาทนะคะแก้วใหญ่บึ้ม อยากรีวิวไข่มุกมากเลยอะแต่เกรงใจ <laughs> มันหนึบหนับหนึบหนับเลยนะคะอร่อย ผ่านต่อไปนะคะมาดูอันสุดท้ายกันบ้างนี่คือ เค้กนะคะดูแพ็กเกจเขาสิน่ารักมาก นี่ น่ารักมากสีชมพูอุ๊ยเค้กกับเสื้อ match กันเลยอะ
อืม
ใส่เสื้อมา match เค้กนะเนี่ยโอเคเดี๋ยวเรามากินกันลองชิมกันดูค่ะ อร่อยดีนะ ตอนแรกอะเห็นราคาว่า 45 บาท แล้วก็คิดว่าคงแบบได้ชิ้นเล็กนิดเดียวแน่ๆเลย แต่พอได้มาก็โอเคค่ะ ไซส์ปกติ คือที่อยากกินร้านนี้เพราะว่ามายอะเคยสั่งเค้กวันเกิดให้อาชีจากร้านนี้นะคะเลยอยากลองชิมดูว่ามันอร่อยหรือเปล่า ก็อร่อยดีนะ กักตัวเสร็จก็คือน้ำหนักต้องเพิ่มแน่นอนอะเพราะว่านอกจากที่เขาจะมีอาหารเสิร์ฟในทุกๆมื้อแล้วก็ยังสั่งกินกันเองด้วยนะคะ เพราะว่าสามารถสั่ง Delivery ได้แล้วทางโรงแรมเขาก็จะขึ้นมาให้บนห้องนะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้รีวิวแค่นี้กรุบกริบไปก่อนแล้วกันนะคะ เดี๋ยวถ้าได้ออกจากกักตัวเมื่อไหร่ เดี๋ยวจะพาไปชมเมือง แล้วก็ไปกินของกินต่างๆนะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ